สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่บนถนนเส้นสองสองหกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดกกยางนะครับหรือว่าตลาดกกยางตลาดขายอาหารปลานั่นเองที่ย้ายมาจากฝั่ง ทาง หมองทางขับทางรถไฟนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทุกท่านไปดูนะครับสะพาน ข้ามทางรถไฟอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับสะพานข้ามทางรถไฟอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็สร้างเสร็จมา น่าจะหลายปีนะครับแต่ว่าน่าจะไม่เกินห้าปีนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณสี่หรือห้าปีนะครับที่สร้างเสร็จนะครับ หรือว่าผมจำผิดหรือให้ข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยนะครับคุณผู้ชมท่านใดทราบข้อมูลที่แน่ชัดก็คอมเมนต์บอกแอดมินได้นะครับ นี่คือสะพานข้ามทางรถไฟ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนสะพานกันเลยนะครับ สะพานข้ามทางรถไฟแห่งนี้ก็สร้างเพื่อ ให้รถยนต์นะครับวิ่งด้านบนเลยนะครับข้ามทางรถไฟที่วิ่งมาจาก อำเภอกันทรารมย์จะไปยังวารินชำราบหรือว่าไปยังอุบลราชธานีนั่นเองนะครับ ข้างล่างก็วิ่งได้นะครับข้างล่างก็เป็นอุโมงค์ก็มีนะครับนี่ครับทางรถไฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟที่มาจาก สถานีกันทรารมย์มาจากสถานีศรีสะเกษนะครับ รถไฟก็ลอดใต้สะพานแห่งนี้แหละครับ ที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานีวารินชำราบนะครับหรือว่า อุบลราชธานีครับแต่วิวสวยมากครับ สะพานข้ามทางรถไฟอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือ สะพานข้ามทางรถไฟอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่ง สร้างบนถนนเส้นสองสองหกนะครับระหว่างอำเภอกันทรารมย์ ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเลยอำเภอกันทรารมย์มาประมาณสัก เจ็ดแปด กิโลเมตรนะครับก็เป็นทางโค้งพอดีตรงบริเวณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ